สมองทองคำทำเงินจากกล้วย สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนะต้องการการเติบโตด้วยกันทั้งนั้น ต้นไม้เองมันไม่โตมันเองก็ตาย มนุษย์ทุกคนก็ต้องการการเติบโตก้าวหน้าและพัฒนาด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสมองทองคำวันนี้ที่ครูจะให้กับทุกคนมันก็คือความง่าย คุณต้องคิดอะไรที่มันง่าย คิดอะไรที่คุณคิดไปแล้วเนี่ย คุณทำได้มันเป็นไปได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความง่ายเนี่ยมันจะนำไปสู่การลงมือทำ ถ้าคุณคิดอะไรยากๆ คุณจะไม่มีทางที่อยากจะลงมือทำแน่นอน คุณจงเริ่มต้น คิดอะไรที่มันง่าย คิดแล้วคุณทำได้ คิดแล้วคุณมีพลังมี power ที่จะลุกขึ้นไปทำ นั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นที่คุณจะมีสมองทองคำทำเงินให้กับคุณแน่นอน ครูจะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเกษตรมนตรีเนี่ย เรายกสวนกล้วย ยกสวนมะม่วงเนี่ยขึ้นมาบนออนไลน์ ทุกวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว คำว่าประสบความสำเร็จของคนทำธุรกิจคือการที่ขายได้ เกษตรมนตรีเราขายกล้วยขายมะม่วงได้ นี่ก็คือความสำเร็จบนโลกออนไลน์ของเราแล้ว กล้วยเนี่ยนะมีสักสองร้อยกว่าสายพันธุ์ แต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่ากล้วยที่มันสามารถจะทำเงินได้อย่างดีเลย เป็นกล้วยที่ธรรมดาธรรมดามากทุกบ้านมีหมด มันคือกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกับน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์เนี่ยแหละคือสมองทองคำทำเงินจากกล้วย และกล้วยนั้นน่ะก็คือมะลิอ่องกับปากช่องห้าศูนย์คือเกษตรมนตรีเองอ่ะเราก็มีกล้วยพันธุ์หายากสะสมพันธุ์แปลกๆจะกล้วยหินกล้วยน้ำว้ายักษ์หรือกล้วยนาคก็ดี แต่กล้วยพวกนี้เนี่ยต่อให้ราคาสูงแค่ไหนก็ตาม แต่มันไม่สามารถจะทำเงิน ไม่สามารถที่จะหาเงินเข้าบัญชีได้ทุกๆวันเหมือนกับกล้วยมะลิอ่องกับปากช่องห้าศูนย์ซึ่งเป็นกล้วยที่ธรรมแสนจะธรรมดาแต่สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล ถ้าวันนี้คุณสะสมพันธุ์กล้วยหายากพันธุ์แปลกๆ ถามจริงๆเถอะว่าคุณสามารถทำเงินได้ทุกวันหรือเปล่า คุณประสบความสำเร็จกับกล้วยพันธุ์หายากของคุณหรือยัง ทุกคนลองย้อนกลับไปถามตัวเองสิว่าวันนี้คุณใช้สมองทองคำของคุณหรือยัง คิดอะไรให้มันง่าย คิดอะไรที่มันเป็นไปได้ คิดแล้วทำให้คุณเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปพัฒนาขึ้นดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น เหมือนกับวันนี้ที่เกษตรมนตรีเนี่ยเราอยู่กับความง่ายของมะลิอ่องกับปากช่องห้าศูนย์คุณจำไว้ถ้าคุณมีสมองทองคำคิดอะไรที่มันง่าย มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไวทำให้คุณเนี่ยไปไกลในเส้นทางของคุณเอง และถ้าใครนะต้องการสมองทองคำทำเงินจากกล้วยนว้ามะลิอ่องกับนว้าปากช่องห้าศูนย์คุณก็สามารถจะ inbox มาสอบถามเกษตรมนตรีได้ตลอดค่ะ เกษตรมนตรี Marketing Expert
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău.